อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ โอดครวญน้ำตาคลอ หลังจากมีคำสั่งย้ายผู้ว่าเชียงราย ซึ่งทำให้กระทบต่อการจัดงานไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ที่ตัวของอาจารย์เองสนับสนุนอยู่ และยังถูกตัดงบประมาณการดำเนินการอีก
ผู้ว่าเชียงรายถูกย้าย เรื่องอะไรผมไม่รู้การเมืองการเมืองบ้าบอคอแตกหรืออะไรผมก็ไม่รู้แม่ผู้ว่าคนนี้เนี่ย เรื่องงานศิลปะเนี่ย สุดยอด ผมมีความคาดหวังว่าเบนนาเล่เชียงรายเนี่ย จะต้องยิ่งใหญ่ พอได้เป็นผู้ว่าผมดีใจมาเป็นผู้ว่าเชียงรายโชคดีของคนเชียงรายแล้วโชคดีของของของการแสดงงานเชียงรายเบนนาเล่โชคดีเพราะคนคนนี้รู้จักงานศิลปะดี ผมนี่คาดหวังมากนะสร้างหอศิลป์ด้วยเงินของตัวเองสามสิบห้าล้านเพื่อรองรับตรงนี้แล้วก็ร่วมกันกับผู้ว่า โอ้พอมาเปลี่ยนผู้ว่านี่จบเกมเลยนะ งบประมาณอะไรถูกตัดไม่ว่าตัดนู่นตัดนี่อะไรเหลือนิดเดียวโอ้งานเชียงรายเป็นเรื่อยๆทำให้ผมปวดหัวมากนะทุกอย่างจะมารอเอาอาจารย์เฉลิมชัยช่วยอย่างเดียวหาเงินอาจารย์เฉลิมชัยหาเงินแม่งไอ้ห่ากูก็ได้ตายหาอยู่แล้วสร้างหอศิลป์รองรับนี่สามสิบห้าล้านกูออกคนเดียวหาเงินเองสร้างเองแล้วมึงจะต้องให้กูหาเงินอีกเหรอรัฐบาลก็ต้องส่งเงินมาผมเลิกบอกได้เลยอยากตอนนี้ผมยากแล้วผมถอดใจแล้วนะฮะบอกก่อนนะไม่เอาแล้วอย่าคาดหวังกับผมแล้วนะเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว